เพชรพารวยสวัสดีปีใหม่สู่ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทาง ของคนเมืองกาญกันต่องวดพี่น้องเลขวิ่งเพิ่นบ่เคยหลุด ปี66บ่หลุดจักงวดพี่น้อง เพิ่นว่าเด้อพี่น้องเพิ่นว่า แอดนี่สิมาลงงวดนี้เป็นงวดแรก ก็มาท้าพิสูจน์กันเบิ่งว่าสิแม่นอีหลีบ่ เลขวิ่งของเพิ่นนี่ คือบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อบนอย่างเดียว ขอแจ้งข่าว FC หวยซ่องเก่งสยาม แอดไปแล้วเพิ่นนัดวันที่10 FC ที่ถ่าที่รอคอย เพิ่นว่าวันที่10ปล่อยซาให้ซาเนาะพี่น้อง ก็สิมาล่อเลขกันเลขดังอีกก็สิมาตรงเลขดังเลขกันอีกก็สิหาลอตเตอรี่บ่ได้ คืองวดที่แล้วหั่นเลขติด4มันหาใส่ก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะลอตเตอรี่นี่หาใส่ก็บ่ได้ นี่งวดที่แล้วของเพิ่น มันก็เข้า44พี่น้อง เลขวิ่งก็เข้า4เพิ่นให้เด่น4ให้วิ่ง4ตัวเดียวมันก็เข้าอยู่พี่น้อง จับคู่ก็เข้า44อยู่แต่ไปมาแล้วบ่ได้พี่น้อง เพิ่นนัดวันที่10พุ่น บอกกล่าว FC สร้างซ่อง บ่ได้พี่น้องเพิ่นนัดวันที่10คืองวดที่แล้วอัน งวดที่แล้วเลขเขาก็ดังมา4ลอตเตอรี่หาใส่ก็บ่ได้ บ่ว่าแต่เลข44พี่น้อง เลขติด4นี่เขาเหมาหมดเขาเอาหมดเจ้าใดเจ้าใดก็เลย แต่44เขาก็เอาพี่น้อง เอาพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อ แต่ FC คอมเมนต์มามื้อเช้านี่ก็ว่าอยู่ พอเลขเขาก็เล่นโตมันบ่แม่นเล่นโตที่พี่น้องคันเพิ่นบ่ให้มากอะมันก็บ่ได้เด้ เพราะว่าแอดก็เฮ็ดบ่เป็นได้จังซี่ เอาตามนี้พี่น้อง FC ที่รอคอยก็ขอโทษขออภัยหลาย เพิ่นนัดวันที่10ก็สิรอเลขดังเลขกันล่ะพี่น้อง ลอตเตอรี่งวดที่แล้วเลขติดซีนบ่มี หาใส่ก็บ่ได้ เอาอันนี้มาเบิ่งของคนเมืองกาญ เลขวิ่งบ่เคยหลุด17 2 5 6 7 17 มกราคม 2567 วันที่ 16 เป็นวันครู เลขติดบนได้พี่น้องเพราะว่าอันนี้ บนอย่างเดียว 8 9 0 เลขติดบน890อันนี้คือบนอย่างเดียว บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง5 8เลขวิ่งหากับ8ส่วนจับคู่ 50 58 45ส่วนเลขติดบน บ่มี4กับ5เพิ่นก็สิเอา2สูตรมาใส่กันเนาะพี่น้องเนาะแต่เพิ่น ให้มาตามนี้ ส่วนเลขติดบนนี่ก็890นี่ แต่4กับ5นี่เพิ่นก็สิเอาสูตรที่2มาใส่ล่ะพี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้แจ้งรายละเอียดมา FC บัดสิว่าเป็นหยังคือมี5กับ4สิว่า พอเอาเลข2สูตรมาใส่กัน เก่าพี่น้องโอ้ย95 98มาอีกแล้วพี่น้อง989มันออกลางบ่แน่อาจจะมาบนนะพี่น้อง เพราะว่านี่เพิ่นให้บนอย่างเดียว ส่วนเลขวิ่งเนี่ยเพิ่นให้เน้นที่5แต่จับคู่บ่มีตัวเน้นได้อพี่น้องเด้อ จับคู่บ่มีตัวเน้น พี่น้องเฮาก็พิจารณาเบิ่ง มักตัวใดชอบตัวใดก็ เอาไปวิเคราะห์เบิ่ง คันบ่มักก็ผ่าน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง งวดแรก ของปี67ก็ขอให้พี่น้องเฮามันๆกันอุ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้อง เตะขากล้อง เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ส่วนเลข ติดบนนี่890ได้เลขดีเลขเด่นมากเอามาใส่ของเพิ่นได้พี่น้องเด้อ มีตัวมักในใจก็เอามาใส่890ได้ เพิ่นก็ให้วิ่งหากับ8เน้นที่หา ส่วนจับคู่ก็มี50 58แล้วก็45 95 98เอาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งคันบ่มักก็ผ่านได้ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง เอาขอบคุณ คนเมี่ยงการหลายๆครับผม ที่ส่งแนวทางมาให้ เดี๋ยวอาจจะเขียนเบอร์โทร FC ท่านใดอยาก แบ่งปันแนวทางพี่น้องเฮากะ เบอร์แอดเบอร์นี่ 0929128077 7 ตามนี้พี่น้องเด้อ พี่น้องท่านใดอยากแบ่งปันแนวทาง รัฐบาลไทยหรือลาวก็เบอร์โทรตามนี้นะครับนะ เอางวดแรกของปี 67 ขอให้รวยๆเฮงๆสู้ผู้สู้คนจะเจ็บอย่าไข้จะจน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ้านเฮาพารวยเพชรพารวยคลิปหน้าพ้อกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม